นะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมขอแนะนำตัวเองนะครับผมอาจารย์เฉลิมวุฒิสารกิจนะครับเป็นอาจารย์ประจำคณะ นิติศาสตร์ม.พะเยา นะครับวันนี้ก็จะมาทำการเฉลยข้อสอบนะครับเป็นข้อสอบ สำหรับสอบพนักงานสอบสวนนะครับซึ่ง วิชาที่ผมจะเอามา อธิบายเฉลยเนี่ย นะครับก็คือในส่วนของกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา นะครับซึ่งออกข้อสอบถึง 25 ข้อ นะครับแล้วก็เรื่องที่จะเอามาอธิบายวันนี้ นะเป็นเรื่องที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับไม่ว่าคนที่กำลังจะสอบพนักงานสอบสวนนะครับหรือว่าเรียนนิติศาสตร์เรียนเนติบัณฑิตนะครับ มีความสับสน นะแล้วก็หาตัวอย่างค่อนข้างยาก นะครับก็คือในเรื่องของ หลักการสำคัญในทางอาญาก็คือการห้ามศาลพิพากษาเกินคำขอ นะครับในป.วิอาญามาตรา 192 นะครับวันนี้ก็จะมีตัวอย่างนะครับมาให้ทุกท่านได้ ลองทำดู นะครับก่อนอื่นเลยนะครับขอกำลังใจทุกท่านนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็จะเป็นพระคุณอย่างกับผมอย่างสูงเลยแล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดสนใจนะที่จะ ติวสอบนะครับสำหรับสอบพนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับจะสอบปีนี้หรือว่าสอบปีหน้าหรือว่าจะสอบ ภายในหรือว่าภายนอกเนี่ย นะครับถ้าสมัครวันนี้ท่านสามารถที่จะติวไปได้จนกว่าจะถึงวันสอบ นะครับแล้วถ้าหากว่ายังสอบแล้วนะครับถ้าหากว่า ผิดหวังนะครับยังสอบไม่ได้เนี่ย จะสอบในปีถัดไปเนี่ย ก็ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม นะครับก็จะใช้คอร์สนี้แหละนะครับในการที่จะไปสอบ อีกรอบหนึ่ง นะครับซึ่งถ้าหากว่าในอนาคตเนี่ยผมมีการออกข้อสอบหรือว่ามีการอัปเดตข้อสอบให้มันเยอะขึ้นให้มันครอบคลุมมากขึ้นเนี่ยนะครับทุกท่านก็จะได้ข้อสอบใหม่ได้วิดีโอใหม่ด้วยนะครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าสมัครใหม่แต่อย่างใด นะครับ สอบ สามารถติวไปได้จนกว่าจะสอบได้เลย นะครับถ้าหากว่า ท่านยังสอบอยู่นะไม่เปลี่ยนเป้าหมายอะไรอย่างนี้นะครับสามารถที่จะติวไปจนกว่าจะสอบได้ นะครับ แล้วก็ ในคอร์สเนี่ยก็จะมีทั้งข้อสอบที่เป็นข้อสอบ ออนไลน์นะครับที่ทำกับ แอปพลิเคชัน นะครับมีข้อสอบที่เป็น PDF ให้แล้วก็มีวิดีโอเฉลยข้อสอบซึ่ง ในวิดีโอเฉลยข้อสอบเนี่ยผมก็จะพยายามอธิบายหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่า จำเป็นไหมที่จะต้องไปดูวิดีโอสอนที่เป็นวิชาวิชา นะครับคำตอบคือ ไม่จำเป็น นะครับเพราะว่าในตอนที่อธิบายข้อสอบเนี่ยก็อธิบายหลักกฎหมายที่อยู่ในข้อสอบแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราทำข้อสอบจนครบนะครับจำนวน 1,000 ข้อ นะครับมันก็จะครอบคลุมเนื้อหาที่เราจะต้องอ่าน นะครับเพราะฉะนั้น ท่านทำข้อสอบแล้วก็ดูวิดีโอเฉลยเนี่ยก็เท่ากับว่าท่านได้ทั้งอ่านหนังสือนะครับได้ทบทวนความรู้นะครับได้หลักกฎหมายแล้วก็ได้ประเด็นรวมถึงได้คำพิพากษาฎีกาด้วย นะครับเพราะว่าข้อสอบเนี่ยก็จะ มีแนวคำพิพากษาฎีกาที่สำคัญสำคัญ นะครับ โอเคนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูข้อสอบข้อนี้กัน ข้อสอบข้อนี้เป็นข้อสอบในชุดพิเศษนะที่ผมทำเพิ่มขึ้นมานะครับเพราะว่า 1,000 ข้อเนี่ยนะครับทำแล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับแต่ว่าอันนี้ออกเพิ่มให้เรื่อยๆนะครับ ในข้อที่18เนี่ยนะพนักงานอัยการนะเป็นโจทก์ฟ้องนายจันเป็นจำเลย นะครับ กล่าวหาว่านายจันเนี่ยกระทำความผิดฐานชิงทรัพย์ นะครับตามมาตรา339นะครับความผิดฐานชิงทรัพย์ก็คือ ต้องเขียนแล้วก็อธิบายฟ้องว่าจำเลยเนี่ยนะครับได้ลักทรัพย์โดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือว่าขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายใช่ไหมครับ ที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาจากลักทรัพย์ก็คือมีการใช้กำลังประทุษร้ายนี่แหละ นะครับแต่ปรากฏว่าฟ้องมา339ก็จริงครับ แต่ในทางพิจารณาคดีเนี่ยศาลเห็นว่าการกระทำของนายจันจำเลยเนี่ยนะครับ เป็นการขู่เข็นให้ผู้อื่นยอมให้ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สิน นะอันเป็นความผิดฐานกรรโชกทรัพย์ นะตามมาตรา337ศาลชั้นต้นจึงพิพากษาลงโทษนายจัน นะครับในความผิดฐานกรรโชกทรัพย์ ตามปวิอาญามาตราตามปอาญามาตรา337ดังนี้ข้อใดต่อไปนี้กล่าวถูกต้อง นะครับทุกท่านครับฟ้องว่าชิงทรัพย์ อัยการฟ้องว่าชิงทรัพย์อธิบายว่าการกระทำของจำเลยเนี่ยเป็นการชิงทรัพย์ยังไง ตามมาตรา339นะแต่ว่าพอในทางพิจารณาคดีเนี่ยมีการนำสืบพยานหลักฐานหักล้างกันเนี่ยทั้งโจทก์และจำเลยเนี่ยศาลเห็นว่าการกระทำของจำเลยเนี่ยไม่ใช่ชิงทรัพย์นะ ไม่ใช่ที่อัยการฟ้อง นะครับไม่ได้เป็นการลักทรัพย์โดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือว่าขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายเลย แต่เป็นการ อะไรครับขู่เข็นให้ผู้อื่นยอมให้ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สิน ซึ่ง ลักษณะของการกระทำเนี่ยมันเป็นความผิดฐานกรรโชกทรัพย์ตามมาตรา337คำถามก็คือศาล ในเมื่อโจทก์ไม่ได้ฟ้องเนี่ยนะอัยการไม่ได้ฟ้องฐานกรรโชกทรัพย์เลยเนี่ย นะครับ แล้วศาลลงชิงทรัพย์ไม่ได้เพราะว่า ตามพยานหลักฐานแล้วมันไม่ใช่ชิงทรัพย์ นะครับ ศาลก็เลยไป ลงโทษจำเลยในความผิดฐานกรรโชกทรัพย์ตามมาตรา337แทน มันก็เกิดคำถามขึ้นว่า การที่ศาลพิพากษาลงโทษนายจันซึ่งเป็นจำเลยในความผิดฐานกรรโชกทรัพย์ตาม337เนี่ย นะครับ ลงโทษได้หรือไม่ได้ นะครับ ช้อยมันก็มีทั้งไม่ได้แล้วก็ได้ นะครับซึ่ง ก่อนที่เราจะตอบข้อนี้ได้เนี่ยนะทุกท่านจะต้อง นึกถึงหลักกฎหมายก่อน นะครับหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ก็คือในป.วิอาญามาตรา192นะครับ ในวรรคแรกเนี่ยบอกว่าห้ามมิให้พิพากษาหรือสั่งเกินคำขอหรือที่ไม่ได้กฎหรือที่ไม่ได้กล่าวในคำฟ้อง นะครับในมาตรา192วรรคแรกเนี่ยเป็นหลักเลยครับเพราะว่าการที่ศาลจะตัดสินคดีศาลจะต้องอาศัยคำฟ้องซึ่งเป็นข้อกล่าวหาของตัวโจทก์เป็นที่ตั้งนะครับว่าโจทก์เนี่ยได้ฟ้องหรือว่าได้กล่าวหาว่าจำเลยเนี่ยกระทำความผิดอย่างไร นะครับแล้วก็ตัดสินไปตามประเด็น ที่ปรากฏในคำฟ้องเป็นหลัก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับ มันก็เลยมีหลักการสำคัญขึ้นมาว่าศาลจะต้องพิพากษา นะครับหรือว่าสั่งเนี่ยไม่เกินคำขอนะ แล้วก็ต้องปรากฏในคำฟ้องด้วยถ้าหากว่ามันเกินคำขอ นะครับหรือว่ามันไม่ได้ปรากฏในคำฟ้องเนี่ยศาลจะไป พิพากษา ไม่ได้ นะครับถือว่านอกฟ้องนอกประเด็น นะครับ คำพิพากษาดังกล่าวก็จะเป็นคำพิพากษาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะครับแต่ว่าหลักเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับแต่มันก็มีข้อยกเว้น นะครับข้อยกเว้นอยู่ เดี๋ยวเรามาดูข้อยกเว้นกัน นะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปข้อยกเว้นเนี่ยทุกท่านดูวรรคสองครับถ้าศาลเห็นว่าข้อเท็จจริงตามที่ปรากฏในการพิจารณาแตกต่างกับข้อเท็จจริงดังที่กล่าวในคำฟ้องให้ศาลยกฟ้องเสียเห็นไหมครับ ถ้าฟ้องอีกฐานหนึ่งอ่ะฟ้องว่าสมมติเนี่ย ฟ้องว่าจำเลยเนี่ย นะมีความผิดฐานพยายามฆ่า แต่ศาลเห็นว่าการกระทำของจำเลยเนี่ยนะครับไม่ใช่ความผิดฐานพยายามฆ่าแต่ว่าเป็นการ ขู่เข็น นะครับ ให้กลัว นะอันเป็นความผิดต่อเสรีภาพตามมาตรา309อ่ะ นะครับฟ้องว่าพยายามฆ่า นะครับแต่ว่าในทางพิจารณาคดีเนี่ยเห็นว่าไม่ใช่พยายามฆ่าเลยแต่ว่าเป็นความผิด ฐานข่มขืนใจผู้อื่นตาม309ศาลก็ต้องยกฟ้องในข้อหา พยายามฆ่า นะครับเหตุผลที่ต้องยกฟ้องเพราะว่า ในทางพิจารณาคดีมันเป็นอีกอย่างหนึ่ง นะครับมันไม่ใช่การพยายามฆ่าเลย แต่ว่าคำฟ้องเป็นอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยในมาตรา192วรรค2บอกว่า ให้ศาลเนี่ยยกฟ้องเสีย นะครับถ้าหากว่าข้อเท็จจริงที่พิจารณาคดีได้นะครับกับข้อเท็จจริงที่กล่าวในคำฟ้องมันเป็นคนละเรื่องกัน นะครับก็ให้ศาลยกฟ้องเสีย เว้นแต่ข้อแตกต่างนั้นมิใช่สาระสำคัญ นะครับทั้งจำเลยไม่ได้หลงต่อสู้ นะครับศาลจะลงโทษตามข้อเท็จจริง ที่ได้ความนั้นก็ได้แต่ถ้าหากว่าโอเคในคำฟ้องมันเป็นข้อเท็จจริงอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ในทางพิจารณาคดีเนี่ยมันเป็นอีกอย่างหนึ่งแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องสำคัญ นะครับถ้าหากว่ามันไม่ใช่เรื่องสำคัญเนี่ย นะครับ ก็ถือว่ามันเป็นข้อแตกต่างที่ไม่ใช่สาระสำคัญศาลก็ จะพิพากษา ลงโทษจำเลยตามข้อเท็จจริงที่ได้นั้นก็ได้ นะครับ แล้วก็ในวรรค3ครับ ในวรรค3ที่บอกว่าในกรณีข้อแตกต่างนั้นเป็นเพียงรายละเอียดเห็นไหมครับถ้าหากว่ามันเป็นความแตกต่างระหว่างรายละเอียดเช่น เกี่ยวกับเวลาสถานที่การกระทำความผิดนะครับโอเคในคำฟ้องมันอาจจะกล่าวหาว่าเป็นวันเวลานี้แต่ว่า มันไม่ใช่สาระสำคัญ นะครับถ้ามันไม่ใช่สาระสำคัญเนี่ย นะครับศาลก็ไม่ถือว่าเป็นข้อแตกต่าง ในสาระสำคัญนะศาลก็สามารถที่จะลงโทษจำเลยได้ หรือนะต่างกันในระหว่างความผิดฐานลักทรัพย์ชิงทรัพย์รีดเอาทรัพย์ฉ้อโกงโกงเจ้าหนี้ยักยอกรับของโจรและทำให้เสียทรัพย์ เห็นไหมครับไอ้ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ หลายฐานดังที่ผมกล่าวมาเนี่ย นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยลักษณะของการกระทำเนี่ยมันใกล้กัน นะครับเพราะฉะนั้น แม้สมมุตินะอัยการจะฟ้องว่าลักทรัพย์แต่ว่าพอในทางพิจารณาคดีเนี่ยศาลเห็นว่าไม่ใช่ลักทรัพย์แต่ว่าเป็นยักยอกเนี่ย ในมาตรา192วรรค3เขาก็บอกว่าไอ้ความแตกต่างระหว่างการกระทำความผิดกับลักทรัพย์กับยักยอกทรัพย์เนี่ย นะครับมิให้ถือว่าเป็น ให้ถือว่าเป็นการให้ถือว่า มันเป็นข้อแตกต่าง กันแต่เพียงรายละเอียด นะครับเพราะว่า ลักษณะของการกระทำมันใกล้กันครับระหว่างลักทรัพย์เนี่ยก็คือการเอาทรัพย์ของผู้อื่นไปส่วนยักยอกเนี่ยมันคือการครอบครองทรัพย์ของผู้อื่นและเบียดบังเอาเป็นของตนหรือบุคคลที่3นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อฟ้องว่าลักทรัพย์แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยศาลพิจารณาแล้วเห็นว่าเป็นยักยอกทรัพย์เนี่ย192วรรค3ก็ให้ลงโทษได้ นะครับไม่ให้ถือว่าเป็นข้อแตกต่างกันในสาระสำคัญ นะครับระหว่างความผิดนี้นะระหว่างความผิดฐานลักทรัพย์กรรโชกรีดเอาทรัพย์ฉ้อโกงโกงเจ้าหนี้ ยักยอกรับของโจรแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์ นะครับฟ้องอีกฐานหนึ่งแต่ว่าในทางพิจารณาคดีเนี่ยเป็นอีกฐานหนึ่งที่อยู่ในความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ตามที่ปรากฏในมาตรา192นะครับศาลก็ลงโทษได้ นะครับทีนี้ ในข้อสอบเนี่ยทุกท่านครับ ในข้อสอบของเราเนี่ย นะทุกท่านจะเห็นว่า อัยการฟ้องว่าชิงทรัพย์339นะครับแต่ว่าในทางพิจารณาคดีเนี่ยศาลเห็นว่ามันเป็นกรรโชกทรัพย์อะ แล้วศาลจะลงกรรโชกทรัพย์ได้ไหม นะครับเพราะว่าใน192เนี่ยมันไม่เห็นมีความผิดฐานชิงทรัพย์เลย แต่ถ้าหากว่าฟ้องว่าลักทรัพย์แต่ว่าในทางพิจารณาคดีเนี่ยเห็นว่าเป็นกรรโชกทรัพย์ นะครับ เห็นไหมครับ ฟ้องว่าลักทรัพย์นะ เนี่ยฟ้องว่าลักทรัพย์เนี่ย นะครับ แล้วศาลเห็นว่าเป็นกรรโชกทรัพย์ นะครับ อย่างนี้ลงโทษได้เพราะว่ามันเป็นความผิด ที่อยู่ในมาตรา192วรรค3ไม่ให้ถือว่าเป็นข้อแตกต่างกันในสาระสำคัญ นะครับ แต่ตามข้อสอบเนี่ยฟ้องว่าชิงทรัพย์ แล้วเป็นกรรโชก ซึ่งไอ้ความผิดฐานการชิงทรัพย์เนี่ยมันไม่อยู่ในวรรค3เลย นะครับโดยหลักแล้วมันไม่น่าจะได้เพราะว่า มันไอความผิดฐานชิงทรัพย์เนี่ยมันไม่อยู่ในมาตรา192วรรค3ที่กฎหมาย ให้แตกต่างกันได้นี่ นะครับแต่ทุกท่านครับ แม้ความผิดฐานชิงทรัพย์เนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ในมาตรา192วรรค3ก็ตามแต่ว่าก็ ในการที่พนักงานอัยการจะเป็นโจทยื่นฟ้องจำเลยได้เนี่ย นะครับโดยกล่าวหาว่าเขากระทำความผิดฐานชิงทรัพย์เนี่ยคำฟ้องแล้วก็การเขียนแล้วก็อธิบายฟ้องเนี่ย นะครับมันจะต้องมีความผิดฐานลักทรัพย์อยู่ด้วย เข้าใจไหมครับเพราะว่าไอ้ความผิดฐานชิงทรัพย์เนี่ย นะครับมันจะต้องเขียนแล้วก็อธิบายฟ้องว่าเป็นการลักทรัพย์โดยใช้กำลังประทุษร้าย นะครับเพราะฉะนั้นชิงทรัพย์ นะครับมันเท่ากับ ลักทรัพย์ นะครับบวก ใช้กำลัง ประทุษร้ายหรือว่าขู่เข็นเนี่ย ว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย เพราะฉะนั้นตอนที่อัยการเขาเขียนแล้วก็อธิบายฟ้องเนี่ย นะครับกล่าวหาว่าจำเลยชิงทรัพย์เนี่ย เท่ากับว่าอัยการเนี่ยเขาได้เขียนแล้วก็อธิบายฟ้องในมาตราโทษทีครับในความผิดฐานลักทรัพย์ไปด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่อัยการเขียนโทษทีการที่อัยการฟ้องว่าจำเลยกระทำความผิดฐานชิงทรัพย์เนี่ยเท่ากับว่าในความผิดฐานชิงทรัพย์เนี่ย อัยการก็กล่าวหาว่าจำเลยเนี่ยลักทรัพย์ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อคำฟ้องเป็นลักทรัพย์ นะครับเมื่อคำฟ้องมีลักทรัพย์อยู่แล้วในทางพิจารณาคดีเนี่ยศาลเห็นว่าเป็นกรรโชกทรัพย์เนี่ย คำถามคือศาลจะลงโทษในความผิดฐานกรรโชกทรัพย์ได้ไหม คำตอบก็คือได้ครับเพราะเห็นไหมครับ192เนี่ยทั้งความผิดฐานลักทรัพย์ก็ดีแล้วก็ความผิดฐานกรรโชกทรัพย์ก็ดีเนี่ย มันอยู่ในมาตรา192วรรค3ที่กฎหมายไม่ให้ถือว่าเป็นข้อแตกต่างในสาระสำคัญเลย นะครับเพราะฉะนั้นในข้อสอบข้อนี้ครับ คำถาม ศาลจะลงโทษนายจันตามที่พิจารณาคดีได้หรือไม่ คำตอบคือได้ นะคำตอบคือได้เพราะฉะนั้น ตัด ข้อนี้ออกไป นะครับ มีตัวเลือกที่บอกว่าได้เนี่ยอยู่2ข้อ นะครับแต่เหตุผลก็คือ นะครับเหตุผลนะครับเรามาดูข้อ3ก่อน ศาลลงโทษกรรโชกทรัพย์ได้ ธงถูกนะอันนี้ เพราะฟ้องฐานชิงทรัพย์ย่อมรวมกรรโชกทรัพย์อยู่ในคำฟ้องด้วยแต่ว่าเหตุผลเนี่ยไม่ถูก นะครับถามว่าไม่ถูกยังไงไอ้ความผิดฐานชิงทรัพย์กับกรรโชกทรัพย์เนี่ยนะ เป็นคนละฐานความผิดแล้วก็ลักษณะของการกระทำก็ แตกต่างกัน นะครับเพราะว่าชิงทรัพย์เนี่ยมันมาจากความผิดฐานลักทรัพย์แล้วมีการใช้กำลังประทุษร้าย นะครับมันเป็นการแย่งเอาทรัพย์ของที่อยู่ในความครอบครองของคนอื่นไปโดยทุจริต แต่ความผิดฐานกรรโชกทรัพย์เนี่ยมันคือการขู่เข็นให้เขายอมให้ หรือยอมจะให้ ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สินซึ่งองค์ประกอบความผิดไม่เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เหตุผลที่บอกว่าฟ้องความผิดฐานชิงทรัพย์ย่อมรวมกรรโชกทรัพย์อยู่ในคำฟ้องด้วยอันนี้ไม่ถูก นะครับ แต่ช้อยข้อ4นะครับช้อยข้อ4ศาลลงโทษฐานกรรโชกทรัพย์ได้เพราะเป็นข้อแตกต่างกันในฐานความผิดลักทรัพย์กับกรรโชกทรัพย์ อันนี้ถูกต้องครับ นะที่ถูกต้องเนี่ยเพราะว่าการที่อัยการฟ้องว่าชิงทรัพย์เนี่ยมันเท่ากับอัยการฟ้อง ว่าจำเลยกระทำความผิดฐานลักทรัพย์ ด้วยนะเพราะว่าชิงทรัพย์เนี่ยมันรวมถึงการลักทรัพย์แล้วก็เพิ่มเติมเข้ามาก็คือมีการใช้กำลังประทุษร้ายหรือว่าขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายใช่ไหมครับในเมื่ออัยการฟ้องว่าลักทรัพย์แล้วในทางพิจารณาคดีเนี่ยเห็นว่าเป็นกรรโชกทรัพย์เนี่ย นะครับมันก็เข้ามาตรา192วรรค3เห็นไหมครับเป็นความแตกต่างระหว่างความผิดเกี่ยวกับทรัพย์เนี่ยก็คือลักทรัพย์กับกรรโชก ศาลสามารถที่จะลงโทษในความผิดฐานกรรโชกทรัพย์ตามที่พิจารณาคดีได้ ไหมครับเพราะฉะนั้น คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ4นะครับคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ4ในทางกลับกัน นะครับถ้าหากว่าอัยการฟ้องว่า กรรโชกทรัพย์ตาม337แล้วในทางพิจารณาคดีนะครับศาลเห็นว่าไม่ใช่กรรโชกทรัพย์เป็นลักทรัพย์ ถามว่าศาลจะลงโทษจำเลยในความผิดฐานลักทรัพย์ได้ไหมคำตอบก็คือได้ นะครับ แต่ถ้าหากว่าในทางพิจารณาคดีศาลเห็นว่าเป็นความผิดฐานชิงทรัพย์ ศาลจะลงโทษความผิดฐานชิงทรัพย์ได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ครับ ลงโทษได้แค่ลักทรัพย์เพราะว่า กรรโชกมาลักทรัพย์เนี่ยได้แต่ว่ากรรโชกแล้วในทางพิจารณาคดีเห็นว่าเป็นชิงทรัพย์เนี่ย ศาลก็ลงโทษไม่ได้เพราะว่า ถือว่าโจทก์เนี่ยไม่ได้ฟ้องว่าจำเลยกระทำความผิดฐานกรรโชกทรัพย์แล้วก็ไม่ใช่ฐานความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ที่แตกต่างกัน นะครับที่กฎหมายให้ถือว่าเป็นข้อแตกต่างกันใน รายละเอียดไม่ใช่สาระสำคัญไม่ใช่ นะครับ อ่ะโอเคนะครับทุกท่านไปดูนะในมาตรา 192 เนี่ยไอ้ความผิดฐานใดบ้างที่ กฎหมายถือว่า ไม่ใช่ข้อแตกต่างกันในสาระสำคัญแต่ว่าเป็นการแตกต่างกันในรายละเอียด นะครับมีลักทรัพย์กรรโชกรีดเอาทรัพย์ฉ้อโกงโกงเจ้าหนี้ยักยอกรับของโจรแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์ นะครับ เห็นไหมครับข้อสอบข้อนี้มีความน่าสนใจนะ แล้วก็ผมฝากทุกท่านด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะติว คอร์สติวกฎหมายออนไลน์สำหรับสอบพนักงานสอบสวนนะครับ ถ้าหากว่าท่านอยากจะได้ข้อสอบที่เยอะๆนะครับอยากจะได้ข้อสอบที่เป็นกฎหมายแบบ จริงๆจังๆเลยนะครับ เพราะว่าเปิดหนังสือเปิดฎีกาออกข้อสอบกันเลยนะครับ แล้วก็วิดีโอเฉลยข้อสอบที่อธิบายหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับในคอร์สเนี่ยมีหนังสือให้ด้วยนะครับแต่ว่าเป็นไฟล์ PDF นะทุกท่านจะต้องเอาไปปริ้นเอาเองนะครับเช่นหนังสือถามตอบอาญาถามตอบวิอาญาถามตอบพยานพวกนี้ นะครับก็แถมฟรีในคอร์สเลย นะครับแล้วก็ตอนนี้ นะผมก็เพิ่มเติมให้ก็คือมีวิดีโอติวสรุปภาษาอังกฤษ15ตอน นะครับแล้วก็วิดีโอติวสรุปภาษาไทย15ตอนพร้อมกับข้อสอบภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเนี่ย วิชาละ100ข้อนะพร้อมวิดีโอเฉลยข้อสอบ นะครับเพราะฉะนั้น สมัครวันนี้คุ้มแน่นอนนะครับสมัครก่อนเรียนก่อนพร้อมก่อนนะครับแล้วก็สามารถดูได้ไปจนกว่าจะสอบได้เลย นะครับวันนี้ค่อนข้างดึกนะตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนแล้วนะต้องขอบคุณทุกท่านมากเลยที่ติดตามกันนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์นะก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันในโอกาสหน้านะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาให้อีกนะครับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ